เพิ่มฟอนต์สวยๆใน CapCut ทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทำให้ดูครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดฟอนต์มาก่อน ซึ่งผมแนะนำเว็บ font.com ครับ มีฟอนต์ภาษาไทยให้เราดาวน์โหลดฟรีเยอะมากๆเลยครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราหาฟอนต์ที่เราต้องการ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาหน่อย ให้เราเลือกฟอนต์ที่เราชอบหรือว่าต้องการที่มันเหมาะสมกับงานของเราได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ฟอนต์ที่ต้องการแล้วให้เราจิ้มไปที่รูปของฟอนต์นั้นได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วกดไปที่คำว่าดาวน์โหลดครับ จะเห็นว่ามีดาวน์โหลดด้านบนให้เรากดไปที่คำว่าเปิดครับ ไฟล์ที่เราได้มาจะเป็น zip ไฟล์นะครับ ให้เรากดแยก แล้วก็กดแยกอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นฟอนต์มาแล้วนะครับ ซึ่งไฟล์จะเป็น OTF นะครับ โดยจะอยู่ในแฟ้มที่ชื่อว่าดาวน์โหลดครับ หลังจากที่เราได้ฟอนต์เรียบร้อยแล้วให้เราไปที่แอป CapCut ของเราครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ชิ้นงานของเราได้เลย พอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าข้อความ เพิ่มข้อความ เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการใส่เข้าไปก่อนครับ หลังจากที่เราใส่ข้อความไปแล้ว ให้เรากดไปที่คำว่าฟอนต์ครับ ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มฟอนต์ กดบวก เสร็จแล้วเราก็ไปที่แฟ้มที่ชื่อว่าดาวน์โหลดได้เลยครับ ไปที่ชื่อฟอนต์ของเรา กดไปที่ไฟล์ของฟอนต์ได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาจิ้มไปได้เลยครับ เท่านี้เราก็จะได้ฟอนต์สวยๆมาเรียบร้อยแล้วครับ